สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของอิ่ม Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ vlog ไปวันเกิดพี่จินนะคะ แต่ตอนนี้เราก็เจอพี่อีกคนหนึ่งแล้วค่ะ อีกหลาย ๆ คนยังไม่มานะคะ แล้วก็คือรอค่ะจุดๆนี้ให้ไงเดี๋ยวเราไปเจอกันใน vlog นะคะ เจอกันค่ะ ตอนนี้ก็คนก็ครบแล้ว ยังไม่ครบรอพี่มาอยู่นะคะไงก็เดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่ เมอร์เมดนะคะ แล้วก็ไงก็เจอกันค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เราก็คนครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปคาเฟ่แรกก่อนเลยนะคะ ตรงลิโดเลยค่ะนี่ก็เจอกันที่คาเฟ่ค่ะ ทุกคนคะเมื่อกี้เราไปที่เมอร์เมดมาค่ะ แล้วเราได้คิวที่108นะคะ แต่ตอนนี้มันแค่100กว่าๆเองค่ะ แล้วก็เลยลงมากินข้าวก่อน ตอนนี้กินเป็นข้าว ไก่ทอดไต้หวันนะคะ เดี๋ยวรออาหารมาจะถ่ายให้ดูค่ะ นี่ค่ะคืออาหารของเรา
มันมีชั้นสองไหม
อร่อยมากทุกคน ทุกคนคะตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะไปสยามดิสกันนะคะ เพื่อไปรับของแจกนะคะ วันนี้ก็ผ่านมุ้งอันน่ารักกุ๊กกิ๊กของกระต่ายเกี้ยมาก่อนนะคะ โอ้โหจุดๆนี้ ไปกันค่ะ นี่อยู่กับพี่อิฟนะคะ พี่โอ แล้วข้างนอกก็จะมีพี่
อี
เอิญ พี่ไมค์พี่อันแล้วก็พี่ ยุ้ยนะคะจำชื่อไม่ได้เพิ่งรู้จักกันวันนี้ พี่อุ๊บ พี่อีฟใช่ไหมคะอุ๊บหรืออีฟคะ
จะสองอย่างอง
อุ๊บอี อุ้มอี โอ้สงสารนะนี่ชื่อผิดอ่ะ มันเทิงกันนะเนี่ย รู้สึกหน้าใหญ่มากค่ะ ดำมากด้วยประเด็นหลักอะค่ะ เชื่อหรอก โอ้โหทุกคนเรามาสยามดินะคะ เราไม่เคยมานะคะ เราเป็นเด็กบ้านนอกค่ะ ขำ เราให้พี่เขาพาไปนะคะอู้มาถึงแล้วนะคะ จุดรับของนี่คือของที่เราได้จาก ลิโดนะคะ ยังไม่ได้ไป ตรงเมอร์เมดเลยทุกคน เพราะว่าแบบเมื่อกี้ไปใช่ปะล่ะมันอยู่ที่รอคิวที่130กว่าๆแล้วเราได้รอคิวที่180อะฮะว่าซ่านกินข้าวตั้งนาน เป็นหนูมันไม่กล้าไปเอาของดิพี่แบบต้องแลกหรือเปล่าอะ ยังไงทำไมเขาเงียบกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บอย่างนี้ ด้านบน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  ไปกันค่ะ ไปกันค่ะเอาของแจกค่ะ
มานี่เขาอยู่ไม่ต้อง ให้ตายเถอะ
หน้าหนูแย่มากไปถ่ายดีกว่า
ห้ามล็อกก็ร้าน
เราจะไปหาพี่จินกันนะคะทุกคนโอ้พี่จินเฮ้ยแก้วอะไรอ่ะเต็มเลยอ่ะ แก้วเยอะมากเลยอ่ะ อะไรอ่ะ พี่จินเหรอหลายๆด้อม
ไม่ใช่ของหลายๆด้อมมาแจกมาเดียว
โอ้ย ชูมานี่มินิว ถ้าหนูเดินไปหน่อยมันไปยังไงเนี่ยทีนี้ พี่ไม้ต้องพาน้องไปนะคะพี่ไม้ น้องเป็นเด็กบ้านนอกค่ะน้องไม่เคยมา นี่ค่ะอยู่คอนชั้นบนเนาะ สวยเป็นหนูเลยอ่ะ <laughs> พี่ต้องห้ามหนูนะ เราไปชั้น 5ใช่ไหมพี่เขาได้ชั้น 5ไปกันค่ะ ฟิวลงไปแล้วขึ้นไปแล้ว นี่วันนี้เราได้ของอะไรกลับมาเราไม่ได้ของมาแจกทุกคนเราทำไม่ทันแต่วันเกิดคุณแทนเราทำมา500เซต รับด้วยล่ะ ทุกคนเมื่อกี้เราไปอันนั้นมา เราไปแลกของมาได้กลับมาแค่ 2-3 อย่างเองเราหาไทยทวิตก็ไม่เจออ่ะ โอ้ my god นี่ก็มาเจอกับ น้องกระต่ายอีกแล้วนะคะทางเดิมเพิ่มเติมคือ เหนื่อยมากตอนนี้ เมื่อกี้ถือกล้องเต็มทวิตเตอร์เลย เอ้ยไม่เต็มทวิตเตอร์ โอ้โหกล้อง เราจะไป Mermaid กันอีกรอบนึงนะคะว่าจะถึงคิวเราหรือยังถ้าไป Mermaid เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปต่อที่อารีมั้งถ้าเราจำไม่ผิดนะไอ้ก็ไปค่ะ อันนี้เราแลกของถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็ ไปเอาน้ำรอน้ำอย่างเดียวค่ะ คือแบบของเยอะมากช่วยหนูถือหน่อย ของแบบไม่ไหวแล้วค่ะ นั่นแหละ อะไรคะ โอเคค่ะมีคนถ่ายรูปอยู่นะคะวันนี้คนนี้เป็นพี่จินนะคะ ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ อุ้ย ขอดูรูปหน่อยค่ะขอดูหน่อยค่ะ
ได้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 
ไหนดูหน่อยให้ดูหน่อย
ไง ดูดูดู แต่จินเป็นผัวเราแล้ว
นี่มันกดตรงนี้กดตรงนี้กดค้างชัตเตอร์แต่ถ้ามันจะมีแฟลชก็กดแฟลชไว้ก่อนเดี๋ยวมันลงดวงตาคนอื่นเขาจับไว้จับไว้ จับไว้อ่ะจับไว้กดค้างกดค้าง กด ถ่ายยังเนี่ยยังต้องกดค้างต่อ โอ้ยสองช็อตพี่ดูหน้าหนูนะดูหน้าหนู
ไม่ขึ้นอ่ะ
แล้วก็
เดี๋ยวมันใกล้ไปใกล้ไป
เอาถ่ายรูปกัน อุ้ย แฟด
วิ่งมาทำไม ไม่ได้เรื่องเลย พี่ถ่ายไม่ได้เรื่องเลย
แต่เมื่อกี้ฮาจริงน้ำหน้าหนูเต็มๆเลยอะ ทุกคนไม่รอดนะคะการถ่ายรูปในครั้งนี้ อยากซื้อกระเป๋าอะ ของมันเยอะมากอะ
เดี๋ยวจะลงไปซื้อถุง
เอ้ยอยากได้เข็มขัดอะ
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ จับไม่ได้อะ ทุกคนทุกคน ดูสิ Oh my god
นี่
ไหน
กุกกุย
ไหนไหนไหนกุ๊กไหนเฮ้ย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 ใช่ไงทุกคนมีรูปกุ๊กวีดูข้างล่างเลย
ไม่นี่ไงได้เห็นไหมหน้าเล็กๆเนี่ย เอ็นดู
เพิ่งเห็น
เอ็นดู
ทุกคนคะนี่ก็คือพี่จินของเรานะคะ อยากลองกล้องลองเลยพี่อย่าลืมพี่ต้องปิดแฟลชไปด้วย เออ
ไม่ให้ดู
ไม่ให้ดูด้วย ไม่ให้ดูด้วย สรุป
ไม่ให้ดูไม่ให้ดู
โอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกันคาเฟ่ต่อไปนะคะไปกันค่ะ
ใหม่นะเนี่ยสีใหม่ปะใช่สีใหม่
ตอนนี้เรากำลังจะไปอารีกันนะคะทุกคนแต่ก็ดันเจอรูปนะคะ
นี่ไหนดูสีใหม่สีใหม่น้ำเงินร่วงแล้วเนี่ย
ดูดิ
ดูเทนี่
ดูสิ
คารวะ
ดูคุณเทดิ คุณเทหล่อมากวันนี้งานมามากคุณไม่ได้กินไม่ได้อยู่เลย
เดี๋ยวลงไปแล้วไปกระโดดลง
คุณเทหล่อมากทุกคนเดี๋ยวไงไปเจอที่คาเฟ่ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงอารีแล้วนะคะทุกคนอยู่ในรถไฟคือวุ่นวายมากเมื่อกี้ นี่ลูกค้าเป็นตัววุ่นวาย
กับตัวเอง
ตอนนี้ก็กำลังจะไปคาเฟ่นะคะเดี๋ยวให้พี่นำไปคาเฟ่อยู่ไหนเดี๋ยวตอนนี้ออกจาก BTS ก่อนค่ะ ไปกัน ตอนนี้เราถึงร้านคาเฟ่แล้วนะคะ ค่ะ โอ้อามีบง โอ้ ร้านอยู่ข้างบนทุกคน เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันค่ะ พี่รู้สึกไงบ้างคะกับวันนี้มันเป็นวันเกิดของพี่จิน
โอ้
วันนี้ค่ะ
โอ้ยไม่อยากทำเขินน่ะ โอ้ยเราไม่เก่ง
รู้สึกไงคะวันนี้ รู้สึกไงคะ
รู้สึกยังไงนี่ ตอบไม่ถูก
เอาเขาเคยเขาเมื่อกี้บอกว่ารักเลย
เอาก็รักแหละรักรักมากมาก
เป็นอะไรกับเขาคะ
เป็นเมียค่ะ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่บ้านนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะกลับแล้วหรือเปล่านะ โอเคค่ะเจอกันค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้ววันนี้เราก็ จะมารีวิวของที่ได้จาก วอล์กที่ไปวันเกิดพี่จินกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะนี่นะคะทุกคนปลอกแก้วนะคะเราได้มาทั้งหมด2ลายนะคะก็จะมีของคุณแทนหนึ่งแล้วก็ของอีกที่เหลือของพี่จินค่ะทุกคนคือแบบน่ารักมากๆเลยแต่ละอันอ่ะคือแบบดู คือแบบเหลือค่ามากแล้วก็จะมีอีกอันนึงค่ะจะเป็นปลอกแก้วนี้ นี่อันนี้น่ารักมากๆเลยทุกคนอันนี้มันไม่ใช่แบบจากทางคาเฟ่นะคะแต่เป็นคนที่ทำมาแจกทำมาเยอะมากๆเลยทุกคนเขาบอกว่าเอากี่อันก็ได้แล้วก็เลยเอามา2อันเอามาให้เพื่อนด้วยอันหนึ่ง <laughs> อย่างต่อไปนะคะก็คือนี่ค่ะ เฮ้ยมีอันหนึ่ง มันจะเป็นสโลแกนจิ๋วนะคะนี่ อันนี้เอาของพี่จินก่อนนี่ของพี่จินนะคะ นี่ของพี่จินน่ารักมากๆเลยทุกคนดูสิ อย่างต่อไปนะคะคือจะเป็นสโลแกนของคุณแทของคุณแทนี่ก็จะได้ประมาณ2อันนะคะคือตอนแรกอะเราไม่ได้เพราะว่าเขาต้องแลกใช่ปะล่ะเราแบบไม่ได้ทำของไปแจกอะไรทีนี้พี่ เอิญอะคือเขาเป็นเมนเจโฮปไงแล้วเขาแบบเขามีให้เลือกระหว่างพี่จินกับพี่แทที่เขาได้แลกพี่แทมาให้เราอุ้ยน่ารักใช่ไหมล่ะนี่ไอ้ก็เป็นของไอ้คนนี้นะคะ นี่สวยมากๆเลยทุกคน ดูสิ สวยมาก งั้นจะบอกให้ว่ามีคนที่ไปกับเราก็จะมี6คนนี้คือรวมเราแล้วนะก็จะมีพี่เอิญเรา พี่อันพี่ไมค์ พี่ยุ้ยแล้วก็พี่อีฟค่ะนี่ทั้งหมด5คนนี้คือน่ารักมากๆทุกคนแบบพี่เขาเป็นกันเองสุดๆเลยทุกคนแบบเราออกมาครั้งแรกใช่ป่ะเราแบบมาเจอแบบกลุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบตอนแรกเราเก่งมากเลยสักพักหนึ่งก็ลายเราเริ่มออกแล้วเพราะว่า <laughs> พี่เอิญนะคะชวนเราคุยจนแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ย <laughs> อย่างรีวิวอย่างต่อไปนะคะก็คือนี่ค่ะจะเป็นสโลแกนของคุณแทคือน่ารักมากๆเลยทุกคนแบบ Oh my god คุณแทหล่อมาก แล้วเราก็จะบอกว่าเราอะถ่ายรูปไว้แบบเยอะมากแบบอันนี้คืองาน Mermaid นะคะทุกคนนี่คืองานของ Mermaid พัมอันนี้คืองานของ Mermaid เลยแบบ คืองานดีมากๆทุกคนใช่แล้วเราจะบอกว่าเราอะไป Mermaid ประมาณ3รอบได้แล้วเรายังไม่ได้เข้าอะต้องไปรอบประมาณรอบที่3อะถึงจะได้เข้าแต่รอบที่3ประมาณ200กว่าแล้ว200กว่าคิวที่200กว่าแล้วเราแบบเอ้า เราคิวที่180ไงเลยแบบ เดี๋ยวคือเขาเลยให้เข้าได้ไงอย่างต่อไปนะคะทุกคนก็คือ ที่แขวนแก้วอะค่ะ เอ้ยไม่ใช่ที่แขวนแก้ว <laughs> ที่แขวนประตูนะคะนี่ พี่จีนน่ารักมากๆเลยค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็น นี่ standee อะคริลิก นี่สวยมากทุกคนแบบ Oh my god Oh my god สวยมากแก อุ๊ยว่า จากคุณพี่ปรางนะคะ คือเจ้าของงานนะคะ คือพี่ปรางนะคะ นี่นะคะทุกคนจะเป็น อันนี้คือของพี่กีนะคะ ทุกคนของพี่กีจะมี2อย่างนี้จะเป็นโปรเจกต์ของ นักจองกุ๊กกับจีมิน อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ของพี่จินนะคะแต่ยังไม่ได้ของคุณแทเลย อันนี้เรามาเปิดของ พี่จินก่อนนะคะ นี่ดูกันเลย ห่อน่ารักมากๆเลยทุกคน แล้วเราก็ทำมีดแทขาดครึ่งเรียบร้อยแล้ว โอ้โห นี่ก็จะมีทุกคน นี่ ก็จะมี photocard 1อัน นะคะหนึ่ง photocard แล้วก็จะมีนี้ค่ะ มันจะเป็นกำไลข้อมือเป็นของคุณแทนะคะ ไม่รู้ว่าเอามาให้เป็นพิเศษหรือเปล่า ก็จะเป็นชื่อคุณแทค่ะ นี่ค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะพี่กิน อันนี้นะคะก็คือช่องทวิตของช่องทวิตเตอร์กับช่องIG ของพี่กินไปติดตามก็ได้นะคะ อันต่อไปนะคะคือของพี่กินเหมือนกันค่ะ เป็นโปรเจกต์ของจองกุ๊กกับจีมินนะคะ เราจะมาเปิดกันนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรเนี่ย อุ๊ยอุ๊ย ยังไม่หมดอีกยังไม่หมดของจองกุ๊กยังไม่หมดนะคะทุกคน เรามารีวิวโปรเจกต์ของจองกุ๊กก่อนนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ นี่ น่ารักมากๆเลยจองกุ๊ก แล้วก็เป็น photocard แล้วก็จะมีนี่อีกแผ่นหนึ่งค่ะ คือพี่กินแบบพี่กินเขาวาดเองมั้งคะ คือสวยมากๆเลยทุกคน วาดดีกว่าเราเยอะเลยอะ <laughs> แล้วก็จะมีนี่ค่ะ โปสการ์ดนะคะ เอ้ยไม่ใช่โปสการ์ดดิ photocard นี่ โอ้ยน่ารักมากๆเลยอะ มันก็จะเป็นที่คั่นเหมือนที่คั่นหนังสือนะคะจะเป็น แทกุ๊กนะคะทุกคน แทกุ๊ก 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 ทุกคนแล้วก็จะมีนี่นะคะทุกคนสติกเกอร์ นี่สติกเกอร์น่ารักมากๆเลย นี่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 อย่างต่อไปนะคะ ก็คือโปรเจกต์วันเกิดจีมินนะคะ ก็คือแบบดูสิ ทุกคนดูแบบ ไม่กล้าแกะ ไม่กล้าแกะ โอ้ตายแล้ว โอ้เนาะ โอ้ย
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no.
ทำร้ายจิตใจมาก โอ้ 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 my god โอ้ หืม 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 โอ้ my god โอ้พักจีมิน yeah โอ้พักจีมิน โอ้ย โอ้พักจีมิน แล้วก็จะมีนี่นะคะ ทุกคน ทุกคน เราได้แล้วเนี่ย รูปกันเนี่ย อันนี้จะเป็นร้านจากคาเฟ่ที่เราไปที่สุดท้ายนะคะ ก็นี่ แล้วก็มีอันนี้ แล้วก็จะมีปลอกแก้วอันนี้ นี่นะคะ แล้วก็จะมีอันไหนอีก
แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะที่เราอยากจะนำเสนอมากๆเลยนะคะ ก็คือนี่ค่ะ สโลแกนนะคะทุกคนสโลแกนพี่จินคือแบบเราจับได้พอดีแบบเราจับได้เป็นสโลแกนกับอะคริลิกที่มันแร่ๆเนาะก็จะมีสองอันนี้ที่เราจับได้ นี่ทุกคนคือแบบมันดีมากเวอร์ พี่จินคือแบบ ที่สุดค่ะ คือแบบเนี่ยมันจะมาเป็นเซตอย่างเงี้ยทุกคนอย่างนี้เราให้ดู อันนี้คือของที่เราได้นะ เอาเอ็นอยู่นะทีนี้ก็จะมีอันนี้ ใช่อย่างนี้หรือเปล่าวะไม่รู้อะ อันนี้อะไรต่อล่ะนี่นะคะเราครบแล้ว นี่นะคะเราจะได้มาเป็นแบบนี้อันนี้หนึ่งที่แขวนมาตัวหนึ่งโปสการ์ดอันหนึ่งแล้วก็จะเป็น ปอกแก้วไปกินอีกอันหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีแบบอันนี้อันหนึ่งด้วยค่ะ นี่สิ่งที่เราแบบอยากนำเสนออีกอย่างนึงนะคะ ก็คือ อันนี้เป็นโปรเจกต์ของพี่ยุ้ยนะคะ นี่ค่ะ เป็นนี่เลยค่ะ กระเป๋า เป็นกระเป๋านะคะ นี่น่ารักมากๆเลยอะเราไม่อยากแบบอยากเก็บไว้ดูแล้วแบบยากค่ะไม่กล้าเก็บมาแต่น้องดำอะไรอย่างนี้
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้สนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเฟซติดตาม IG ด้วยนะคะ แต่แบบพูดทักมาพูดคุยกันได้อะไรอย่างนี้นะเที่ยวกันได้โอเคนะคะ ยังไงก็บ๊ายบายนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย